สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนวันนี้เกดได้นำสีที่ลูกค้าซื้อมาทำเองที่ร้านนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ สีที่ลูกค้าซื้อมามีเบอร์ แอล ศูนย์ เจ็ด กับ แอล สิบ ซึ่งสามกล่องนี้นะคะ เราจะผสมรวมกันทั้งหมด แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเช็คพื้นผมก่อน พื้นผมลูกค้าผมเดิมโคนจะเข้ม หงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าปิดหงอกมาด้วยสีน้ำตาลเข้มประกายเทา เราก็เริ่มทำการฟอกเฉพาะโคน เพราะพื้นผมลูกค้าเป็นสีบรอนซ์อ่อนสว่างนะคะ เป็นบรอนซ์อ่อนสว่างประกายเทานิดๆนะคะ เราก็ไปฟอกโคนลงทั้งศีรษะเลย แล้วก็ทิ้งไว้จนกว่าสีน้ำตาลเข้มจะหลุดออกนะคะ แล้วก็นำลูกค้าไปสระด้วยแชมพูม่วง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าโคนจะสว่าง จะไม่มีสีน้ำตาลเลยนะคะ พอเราเป่าผมให้แห้งประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ผสมสีได้เลย เราจะผสมสีนะคะ โดยที่เราผสมทั้งสามหลอดเข้าด้วยกันนะคะ บีบออกให้ครบสามหลอดเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ การที่เราผสมสีได้หลายเบอร์เข้าด้วยกัน เราต้องผสมคนให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเทไฮโดรเจนลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปลงทั้งศีรษะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาที ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ โคนจดปลายจะเป็นสีบรอนซ์ประกายเทาเข้ม ลูกค้าต้องการอยากได้ไฮไลท์ อ่ะ เราก็ทำไฮไลท์ค่ะ ทำเฉพาะช่วงด้านบนนะคะ เริ่มตั้งแต่ใบหูด้านบนขึ้นไปจนถึงศีรษะกลางศีรษะก็ประมาณด้านข้างสามแถวนะคะ ก็เฉลี่ยแล้วด้านหลังสาม ด้านข้างสามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทิ้งเวลา สามสิบ นาที เราก็ไปล้างสีที่ได้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไดร์ให้เรียบร้อยนะคะ ผมเราก็จะมีมิติ อ่า มีสีบรอนซ์สว่างนะคะ ประกายเทา แล้วก็มีไฮไลท์ ก็จะเพิ่มมิติให้กับสีผมของเรา เป็นที่ดึงดูดต่อสายตาผู้คน แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับสีผมของเราแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ลองปรึกษาช่างหรือลองเทียบสีดูว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ เราจะได้มีความมั่นใจนะคะ